สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้พา ทุกท่านมาเที่ยวชม สถานที่โบราณแห่งหนึ่งครับก็คือ วัดพระประโทนนะครับวัดพระประโทน เจดีย์พระประโทน หรือว่าในตำนานที่เล่าขานกันมานะครับก็คือเจดีย์ ของพญาพานที่สร้างให้กับยายหอมนะครับ ยายหอมซึ่งเป็น ผู้เลี้ยงพญาพานมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ สามชื่อนะครับยายหอม ยายหอมพญากงพญาพานนะครับพญากงนี้ก็คือเป็นพระบิดาแท้ๆของพญาพานนะครับ ก็มีการเล่าขานกันมานะครับ พญากงนั้นได้มีพระมเหสี ตั้งครรภ์แก่แล้วก็ได้ประสูติออกมาเป็น กุมารก็คือพญาพานนะครับ แต่ว่าขณะที่กำลังประสูตินั้น บรรดานางสนมสาวใช้ต่างๆก็ได้ เอาพานทองนะครับพานทองมามารองรับองค์กุมาร หรือว่าพญาพานนี่แหละครับ แต่ว่า บังเอิญบังเอิญหน้าผากของ กุมารนี้ครับก็ไปถูกกับพานทำให้เป็นรอยแผลเป็น ตรงหน้าบากนะครับ และเจ้าเมือง หรือว่าพญากงนี่ก็ เรียกโหรหลวงมาทำนายทายทักดูว่ามันจะเกิดเหตุเพศภัยอะไรหรือไม่นะครับ หมอดูหรือว่าโหรหลวงว่าทำนายไว้ว่า พญาพานเนี่ยหรือว่าองค์กุมารเนี่ยนะกุมารเนี่ยที่คลอดมาใหม่ๆเนี่ย เป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงส่งแต่ว่า โตขึ้น โตขึ้นจะเป็น คนที่ ฆ่าพ่อตัวเองหรือว่าฆ่าบิดานั่นเอง พญากงได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจมากนะครับตกใจมากเกรงว่าจะเป็น ภัยต่อตนในภายภาคหน้าก็เลย สั่งให้บรรดาทหาร ได้นำเอากุมารน้อยนี่ครับ นำเอากุมารน้อยเนี่ยไปฆ่าทิ้งเสีย ส่วนพระมเหสีผู้เป็นมารดานั้นก็คิดสงสาร กุมารน้อย ที่ จะโดนพระบิดานั้นสั่งเอาไปประหารนะครับเพื่อนก็เลย ก็เลยแอบ แอบเอากุมารน้อยเนี่ยครับแอบเอากุมารน้อยนี้ ลักลอบออกจากวัง แล้วก็ นำไปฝากยายหอมซึ่งเป็นคนเลี้ยงเป็ดอยู่นอกเมืองนะครับยายหอมเป็นคนเลี้ยงเป็ดอยู่นอกเมืองให้ยายหอมชุบเลี้ยงกุมารน้อยนี้ไว้ แล้วยายหอมก็รับคำสั่งแล้วก็ชุบเลี้ยงกุมารน้อยไว้ตั้งชื่อว่า พานทองนะครับกุมารน้อยพานทองเมื่อพานทองเติบโตขึ้นมายายหอมก็ส่งไปฝึกเรียนวิชาอาคมกับ อาจารย์จนเก่งกล้ามีวิชาเก่งกล้าอาจารย์จึงส่ง พานทองเนี่ย เข้าไปเป็นทหารรับใช้อยู่ที่เมืองราชบุรี เมืองราชบุรีก็เป็นเมืองขึ้นของ เมืองนครชัยศรีซึ่งเป็น เมืองที่พระบิดาของพานทองแท้พระไอพระยาพานทองแท้ครับพานทองนี่แหละครับ เป็นพระบิดาแท้ๆของพานทองนะครับผม หลังจากที่พานทองได้เข้าไปเป็นทหารใน เมืองราชบุรีแล้วก็ทำให้เจ้าเมืองนั้นโปรดปรานเป็นยิ่งนัก แล้วก็รักมากจน ทูลบำเหน็จให้เป็นบุตรบุญธรรมหรือเป็นลูกบุญธรรมนั่นเองครับ แล้วหลังจาก ได้อยู่ เป็นลูกบุญธรรมของเจ้าเมืองราชบุรีแล้วไม่นานนะครับ องค์พญาพานเนี่ยหรือว่าพานทองเนี่ยก็ แนะนำให้ผู้เป็นบิดาบุญธรรมเขาเนี่ยเจ้าเมืองราชบุรีว่า ไม่ต้องไป ตกเป็นเมืองขึ้นของ เมืองนครชัยศรีแล้วท่านพ่อ ก็ให้แนะนำให้เจ้าเมืองราชบุรีเนี่ย ไม่ต้องไปเป็น เมืองขึ้นของเมืองนครชัยศรีต่อไป ก็ทำให้เจ้าเมืองราชบุรีนั้นเชื่อแล้วก็ แข็งข้อกับ หัวเมืองนครชัยศรีซึ่งเป็นพระบิดาแท้ๆของพานทองนะครับ แล้ววันหนึ่ง เจ้าเมืองนครชัยศรีนะครับโกรธมากที่เจ้าเมืองราชบุรีนี้ คิดจะแข็งกระด้างกระเดื่องกับเมืองของตนเอง เมืองที่เคยตกเป็นเมืองขึ้นเคยส่งของบรรณาธิการไปให้อยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ แต่มาบัดนี้แล้วนั้นก็มาทำ แข็งกระด้างขึ้นก็ทำให้เจ้าเมืองนครชัยศรีโกรธมากจึงกรีธาทัพไป สู้รบกับ เมืองราชบุรีนะครับ แล้วเจ้าเมืองราชบุรีนั้นก็แต่งตั้งให้ บุตรบุญธรรมก็คือพญาพานนี่แหละครับ ให้นำกองทัพออกไปสู้รบสกัดกับ พญากงซึ่งเป็นบิดาของพญาพาน พญาพานก็ได้ออกไปสู้รบกับ พญากงผู้เป็นบิดาแท้ๆนะครับโดยที่เขาไม่รู้ว่าเป็นบิดาของเขา ก็สู้กันจนพญาพานนี้สามารถชนะและปลิดชีวิตของ พญากงได้สำเร็จ แล้วเจ้าเมืองนครชัยศรีก็ได้จบชีวิตลงกับน้ำมือของบุตรชายตนเองนั่นเองครับผม และ หลังจากนั้น เจ้าเมืองราชบุรีนะครับเจ้าเมืองราชบุรีก็ได้ แต่งตั้งให้ พญาพานบุตรบุญธรรมของเขานี้ ขึ้นครองหรือว่ารักษาหัวเมืองนครชัยศรีแทน พญากงผู้เป็นบิดาของเขานั่นครับ แล้วคืนหนึ่ง พญาพานนั้นกำลังนอนหลับอยู่ก็ได้ วันนั้นก็ได้ฝันว่าเห็นแมวแม่ลูกอ่อน พูดกับลูกตนเองว่า ลูกแท้ๆยังจะ เอาแม่มาทำเมียได้อย่างไร ก็คือพญาพานนี้ หลังจากชนะศึกแล้วก็ได้จับพระมเหสีของพญากงเนี่ยครับ ไว้เป็น เป็นเครื่องบรรณาธิการหรือว่าการสู้รบคันไหนชนะศึกก็จะได้ เอาพระมเหสีของเจ้าเมืองนั้นอ่ะมาเป็นพระพระมเหสีของตนเองนะครับ แล้วพญาพานฝันแบบนี้ก็ตกใจจึง ได้แปลกใจว่าผู้หญิงคนนี้ ก็คือพระมเหสีของ พญากงเนี่ยจะเป็นมารดาแท้ๆของเขาจริงหรือเปล่าเขาจึง ตื่นจากบรรทมแล้วก็ได้สั่งให้ทหารนำตัวพระมเหสีพญากงนี้มาสอบถาม ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง พระมเหสีจึงแปลกใจว่านี่หรือจะเป็นลูก เป็นกุมารน้อยของเขาเมื่อครั้งเขาเอาไปฝากยายหอมเลี้ยงใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เขาจึงขอดูตรงหน้าผากของพญาพาน ว่ามีรอยแผลเป็นหรือไม่เมื่อพระมเหสีของพญากง ได้ดูแล้วก็เห็นชัดๆว่าหน้าผากนั้นเป็นรอยแผลเป็นที่ถูกพานตั้งแต่สมัยที่คลอดออกมาใหม่ๆ ทำให้นางแน่ใจชัดว่า นี่แหละคือลูกชายหรือกุมารน้อยของเขาเมื่อครั้งที่เขานำไปฝากกับยายหอมเลี้ยงไว้ นางจึงพูดให้กับ พญาพานผู้เป็นลูกชายฟังจนหมดสิ้นพญาพานพญาพานได้ยินเช่นนั้นจึงโกรธมากโมโหมากที่ ทำไมยายหอมไม่บอกความจริงกับเขาทำให้เขานี่ต้องไป ฆ่าพญากงผู้เป็นบิดาแท้ๆของเขาจึงโกรธมากสั่งให้ทหารนำยายหอมนี้ไปประหารชีวิตนอกเมือง หลังจากประหารยายหอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีทั้งโหรหลวงมีทั้งคนใกล้ชิดมาบอกกับ พญาพานว่าเขาได้ทำ กรรมอันยิ่งใหญ่ไว้กับผู้มีพระคุณทั้งสองคนก็คือพระบิดาของเขาแล้วก็ยายหอมซึ่งเสียชีวิตด้วยน้ำมือของพญาพานทั้งสิ้นพญาพานได้ยินแค่นั้นคิดได้แค่นั้นจึงสำนึกผิด แต่ก็สายไปแล้วไม่รู้จะทำยังไง จึงให้โหรมา ช่วยแนะนำทางออกที่ดีโหรก็มาแนะนำบอกว่า ให้พญาพานเนี่ยทำบุญไถ่โทษ ถึงแม้จะ ล้างโทษได้ไม่หมดหรือว่าล้างเวรกรรมได้ไม่หมด ก็ยังดีได้สักเศษหนึ่งส่วนสิบก็ยังดี ก็คือให้สร้างเจดีย์เป็นการทดแทนบุญคุณผู้ที่ ชุบเลี้ยงเรามาพญาพานก็เลยได้สร้างเจดีย์นี่แหละครับเจดีย์ พระประโทนนี่ครับเจดีย์ ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเพื่อเป็น สิ่งของที่ ทำทำให้บาปน้อยลงให้กับยายหอมนะครับสร้างเจดีย์ ที่วัดพระประโทนนี้ให้กับยายหอมแล้วก็สร้างพระปฐมเจดีย์ใหญ่ๆนะครับ สร้างพระปฐมเจดีย์องค์ใหญ่ๆไว้ที่ นครปฐมนะครับคือสร้างให้กับพญากงผู้เป็นบิดาของ ตนเองแท้ๆนะครับนี่เลยครับเรื่องราวคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ จะได้นำคลิปดีๆสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกต่อไปในภาคหน้านะครับโชคดีโชคดีทุกคนนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ